เอายังเอายัง
อีกสองทีคุณพ่อ อีกทีนึงอีกทีนึง
โอ้ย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 
ปรบมือให้กับขบวนขันหมากเราด้วย เจ้าบ่าวครับคุณพ่อครับเคลื่อนขบวนมาเลยเดินมาเลยครับ เดินช้าๆคุณพ่อเดินช้ากว่านี้เดินช้ากว่านี้ คุณพ่อเลยผ่านแล้วคุณพ่อครับรับพานขันหมากก่อนไม่จ้ะลูก อ่ะให้เด็กน้อยแนะนำตัวหน่อยอ่ะแนะนำตัวหน่อยลูก พูดเลยลูกพูดเลย จะสอนเล่นติวเตอร์ครับ อ่าคุณพ่อมอบซองให้สักสองซองได้ไหมครับให้ติวเตอร์อ่าโอเคติวเตอร์รับซองนะยกมือไหว้ก่อนลูกยกมือไหว้ขอบคุณยังขอบคุณครับอ่าติวเตอร์เคลื่อนตัวมา เดินไปเลยครับเจอประตูแรกครับ จิจิ เปิดทางเลยจ้าประตูที่สองเรียบร้อยอ่ะเปิดทางประตูที่สามครับเดินมาเจอญาติญาติครับประตูที่สาม ทดสอบ
มีเงื่อนไขนิดนึงอะค่ะ อยากให้เจ้าบ่าวตะโกนบอกรักเจ้าสาวดังๆสักสามทีอะค่ะ
เจ้าบ่าวถือไมค์เลยครับบอกรักดังๆสามที
แต่ รักนะ แต่